สวัสดีค่ะ ฉันชื่อ แตงโม วันหนึ่งฉันมีอาการแปลกๆตามที่เล่าค่ะ ไปเล่นเกมดีกว่าเราไม่ได้เล่นเกมในคอมมานานเลย ก่อนอื่นขอเข้าไป search ใน YouTube หน่อยก็แล้วกันเผื่อมีข่าวอะไรมาใหม่ ฮะ ผลไม้เคลือบน้ำตาล โห อันนี้น่ากินมากๆเลยอะต้องไปกินที่ร้านแล้ว จะได้ลองดูว่าจะอร่อยสักขนาดไหนเชียว มาถึงร้านแล้วสินะ จะอร่อยสักขนาดไหน ลองชิมดู ฮะ เฮ้ย ทำไมมันอร่อยขนาดนี้เนี่ย เขาใช้น้ำตาลสูตรไหนเนี่ย มันอร่อยมากๆเลย คุณคะ คุณใช้น้ำตาลสูตรไหนคะ ช่วยบอกเราหน่อยได้ไหมคะ
บอกไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าบอกไปคุณคงจะเอาไปเปิดร้านของคุณสินะคะ ถ้าคุณเปิดร้านจะมีร้านหลายๆสาขา แล้วพอมีสูตรน้ำตาลเยอะเกินไปทางร้านเราก็จะไม่มีลูกค้าค่ะ
ก็ได้ค่ะ คุณจะไม่บอกก็ไม่บอกนะคะ ฉันไม่ได้ถือสาอะไรอยู่แล้วค่ะ ถ้าคุณบอกก็ดี ถ้าคุณไม่บอกก็ไม่ดี แต่ฉันก็ไม่ได้ว่าคุณอยู่แล้วค่ะ งั้นฉันขอกลับบ้านก่อนนะคะคุณ จริงสิ เรามีเมล็ดผลไม้อยู่นี่นา ไปปลูกดีกว่า หลายวันผ่านไปแล้วค่ะ ตอนนี้ผลไม้ของฉันเริ่มโตแล้ว ดูแล้วหิวเองเลยอะไปเก็บผลไม้ดีกว่า คิดถูกหรือคิดผิดเนี่ยที่ปลูกซะขนาดนี้ เราไม่ต้องไปว่าเขาก็ได้ ทำกินเองก็ได้นี่นา โห สตรอเบอรี่น่ากินมากๆเลยอะลูกใหญ่มากๆเลย เฮ้ย แล้วทำไมอยู่ๆก็มีแตงโมออกมาจากตัวเราเนี่ย ฉันเป็นอะไรของฉันเนี่ย ล้างแตงโมดีกว่า ไม่สนใจหรอก ฮะ ไม่เป็นไรอยู่แล้ว เตรียมทำดีกว่า เฮ้ย ทำไมปวดท้องขี้ขนาดนี้เนี่ย ต้องรีบไปเข้าห้องน้ำแล้ว เฮ้ย ทำไมขี้เราออกมาเป็นแตงโมเนี่ย เป็นไปไม่ได้ ฉันคิดไปเอง ไม่นะ เรื่องในห้องน้ำตอนนั้นฉันช่างมันเถอะ เฮ้ย ทำไมมันอร่อยขนาดนี้เนี่ย โห เราทำกินเองมันก็อร่อยเหมือนกันนี่นา เราก็คิดว่ามันน่าจะอร่อยมากๆเลยแหละ คิดไว้อยู่แล้วมีความสุขจังเลย แตงโมอีกแล้วสินะ ตามระเบียบ เฮ้ย แตงโมอร่อยมากๆเลยอะ อันนี้เป็นแตงโมที่ออกมาจากตัวเรา ทำไมมันอร่อยซะขนาดนี้เนี่ย งั้นแปลว่าแตงโมผลไม้ต่างๆ ที่เราอุตส่าห์ปลูก มันก็ไร้ประโยชน์หมดเลยสิ เพราะแตงโมนี้มันอร่อยจนเราหยุดกินไม่ได้เลยอะ น่าเสียดายทุกอย่างเลย มะพร้าวก็น่าเสียดาย กล้วยก็น่าเสียดาย เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมีแตงโมออกมาเนี่ย โหย หล่น ฉันต้องรีบไปตามเก็บแล้ว มันอร่อยขนาดนี้นี่นา ไปหาของกินที่นัดดีกว่า ไหนดูซิที่นัดจะมีอะไรให้เรากินบ้าง แม่ค้าขายอะไรอ่ะ ขายแตงโมไงนายก็ถามมาได้ แหกตามองด้วย งั้นผมเอา10 ลูก เอามาเลยแม่ค้า เท่าไหร่ โคตรหนักเลย ต้องลองไปชิมดูสักลูกและขายดีมากเลย ทำไมมันหวานอร่อยซะขนาดนี้เนี่ย ไม่เคยเจอแตงโมที่หวานอร่อยซะขนาดนี้มาก่อนเลย เฮ้ย เด็กข้างบ้านเราแน่เลย ไปขโมยดีกว่า นี่สินะ แตงโมบ้านนางอ่ะ เก็บไปให้หมดเลย ทำไมลูกนี้มันไม่หวานเหมือนลูกที่นางขายอ่ะ นางโกงเราแน่เลย ไปพักผ่อนดีกว่าเรา ข่าวด่วน มีเจ้าหญิงแตงโมหายไป ผู้หญิงคนนั้นผมสีแดง ในตาสีเหลืองออกเข้มๆ เหมือนฉันเลยนี่นา อาจจะไม่ใช่ก็ได้ ถ้าอยากรู้ให้ไปที่ปราสาทงั้นเหรอ เราต้องลองไปแล้ว เพื่อพิสูจน์ความจริง เพราะว่าถ้าไม่ใช่ หรือว่าใช่ มันก็ เสียดายมากๆเลยล่ะ ต้องไปที่ห้องใต้ดินเหรอคะ หาทางออกมาให้ได้ ห้ามออกทางเดียวกับทางเข้า โอเคค่ะ
เพื่อพิสูจน์เธอก็รีบไปซะนะ เสียเวลา
ในนี้มันช่างซับซ้อนเสียเหลือเกิน ฉันวนกลับมาทางเดิมตรงนี้แน่เลย เป็นอย่างที่คิดฉันออกมาได้แล้ว อยู่ๆก็ว้าวขึ้นมาอยู่บนนี้ ต้องค่อยๆลงไปสินะ ไม่งั้นเขาคงไม่รู้หรอกว่าฉันออกมาได้แล้ว แล้วเราก็ไปแสดงตัวกับเขา ฉันออกไปได้แล้วค่ะ คุณคือพ่อของฉันใช่ไหมคะ ขอกอดหน่อยนะคะ คุณพ่อ หนูรักพ่อมากๆเลยค่ะ หนูรักพ่อนะคะ คุณพ่อ
พ่อก็รักหนูลูก